ลัคนาราศีธนู ปี 2567 พระราหูอยู่ในเรือนพันธุ เล็งไปที่เรือนกัมมะ ท่านจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของหน้าที่การงาน และจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานอยู่บ่อยๆ และท่านยังมีเกณฑ์การได้มาซึ่งทรัพย์ใหญ่ เป็นโภคทรัพย์ เช่นบ้านที่ดิน มีโอกาสที่จะรีโนเวทบ้านที่อยู่อาศัย อาคารสำนักงาน หรือซื้อรถใหม่ การเดินทางจะนำทรัพย์สินมาให้ท่าน หลัง 30 เมษายน ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนอริ ท่านจะมีภาระเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น ให้ท่านหลีกเลี่ยงธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะจะทำความเดือดร้อนมาสู่ตัวท่าน เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงิน ธุรกิจเกี่ยวกับงานออนไลน์ จะทำเงินให้ท่านเป็นอย่างดี ในด้านความรักคนที่มีคู่รักจะยังราบรื่น คนโสดจะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานค่ะ